สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าก็จะมาตำน้ำพริกเผาให้ชมกันนะคะ หน้าตาน้ำพริกเผาของย่าวันนี้นะคะ ย่าก็จะไม่คั่วนะคะ เพราะว่ามันฉุน ย่าก็ใช้วิธีทอดเอา แล้วก็ตำพริกเผามันจะสวยด้วยนะคะ ไม่เหมือนเราคั่วใส่กระปุกไว้กิน เราต้องคั่วนะคะ ทีนี้เราทอดเลยค่ะ ตำพริกเผามันจะสวยนะคะ พริกเผาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ มาดูวิธีการทำของย่านะคะ คั่วพริกเสร็จแล้วย่าก็มาคั่วหอมกระเทียมต่อนะคะ เนื่องจากหอมกระเทียมมันหัวใหญ่เนาะ ย่าก็เลยเอาฝาหม้อมาปิดไว้ คั่วมันไปอบให้มันสุกข้างใน ตำพริกนะคะ ย่าก็ตำพริกให้ละเอียดก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาหอมกระเทียมมาใส่นะคะทุกคน หอมกระเทียมเนี่ยมันก็จะทำให้พริกแฉะนะคะ ถ้าเราตำพร้อมกันมันก็จะตำอยู่นานกว่ามันจะละเอียดนะคะ ถ้าอย่างนี้พริกจะละเอียดแล้วเราก็เอาหอมกระเทียมมาใส่มันก็จะตำง่ายขึ้นค่ะ เครื่องพริกเผาก็จะมีนะคะทุกคน น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลปี๊บ ย่าก็ใช้น้ำตาลอย่างดีของเพชรบุรีเลยนะคะ แล้วก็กะปิ มะขามเปียก กว่าจะโขลกเสร็จก็แขนอ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ มะขามย่าก็จะใส่ไปทั้งเนื้อเลยนะคะ ก็จะค่อยๆตำไปเรื่อยๆจนมะขามมันละเอียดนะคะทุกคน น้ำพริกเผาตำละเอียดละเอียดมันก็ อร่อยดีค่ะ เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะคะทุกคน เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ทีนี้ก็จะใส่กะปินะคะ ใส่กะปิลงไปนะคะ พวกน้ำพริกเผา พวก ปลาร้าสับอะไรเงี้ย ย่าก็จะไม่ค่อยไปซื้อข้างนอกกินละค่ะ เพราะข้างนอกเนี่ย มันไม่ได้รสชาติตามที่เราอยากได้เนาะ ก็จะตำกินเอง ทีนี้ลูกสาวเขาอยู่กรุงเทพเราก็ นึกสงสาร นางไม่ค่อยได้มีโอกาสกินฝีมือแม่หรอก เวลาไปหาทีก็จะทำกับข้าวไปเยอะไปให้กิน ช่วงนี้ก็ยุ่งวุ่นวายหลายเรื่องก็เลยไม่ได้ไปหา เขามาก็เลยตำพริกเผาไปให้ เผื่อจะได้กินสัก2 วัน นางกินเก่งค่ะ นี่เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ น้ำตาลจากเพชรบุรีเลยนะคะ หน้าตาน้ำพริกเผาย่าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสลงไปนิดนึง เป็นอันว่าเสร็จนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน ใครเข้ามาดูเข้ามาชมก็ช่วยกดไลค์ย่าสักหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ย่าพาดูแฟมิลี่นะคะ ได้ทำคลิปดีๆกันต่อไปนะคะ ย่าก็จะพยายามพัฒนา ให้มันดีกว่านี้นะคะ ย่าก็มองช่องที่เขาทำดีกันนะคะ มาปรับปรุงตัวเองยังไงดีเนาะก็ยังนึกอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ให้ย่ามานะคะ ทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ นี่เห็นไหมหน้าตาประมาณนี้เลย